คอการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนพูดตรงกันค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่มีพรรคไหนคว้าชัยชนะแบบแลนสไลด์ไม่มีพรรคไหนได้คะแนนนำโดโดดเด่นโดยเฉพาะกับสามพรรคคู่แข่งในสนามเลือกตั้งพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนและในขณะที่กำลังหาเสียงกันอยู่นี้ภาพสะท้อนการต้อนรับจากประชาชนกำลังเป็นสารตั้งต้นให้คาดการณ์กันถึงสูตรจัดตั้งรัฐบาลค่ะ คงต้องบอกว่าให้ภาพเล่าเรื่องในบางอย่างกันบ้างค่ะช็อตเด็ดของพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีที่ไหนแสดงพลังได้เท่าที่นครศรีธรรมราชค่ะจะถามจะตอบก็ชูอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี และนี่แหละค่ะคือภาพที่เห็นจากนครศรีธรรมราช
ยกให้เป็นนายก ยกให้เป็นนายก
นอกจากภาพสะท้อนการกลับมาของประชาธิปัตย์ยังมีอีกช็อตสำคัญของพรรคเพื่อไทยเหมือนกันค่ะอยู่ที่ลำพูนเชียงใหม่สิ้นเสียงประกาศเหมาทั้งสองจังหวัดศาสตราจารย์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ก็ขอโอกาสให้หลานทักษิณได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนเหนือท่ามกลางเสียงเชียร์กระหน่ำในพื้นที่ค่ะ
เสียงจากลำพูนมาส่งเสียงมาส่งเสียงเฮมา
เพื่อไทยน่าจะอยู่ในภาวะถือไม้ต่อระหว่างวงสวัสดิ์กับชินวัตรมาช็อตของพรรคประชาชนเปิดตัว สิบเก้า คนในทีมบริหารของรัฐบาลพรรคประชาชนและย้ำถึง สิบสอง ภารกิจที่ต้องเร่งมือทำโดยณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกล่าวย้ำค่ะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องได้รัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ และแม้ว่าเมื่อวานนี้จะลงพื้นที่ในแบบ one day trip แต่ก็ยังไม่เห็นช็อตไฮไลท์ของพรรคภูมิใจไทยคอการเมืองเชื่อค่ะว่าสัปดาห์นี้แหละค่ะจะได้เห็นลวดลายของค่ายสีน้ำเงินเขาค่ะเพราะว่าพรรคที่ถืออำนาจรัฐอยู่ในมือส่วนใหญ่จะหวั่นหวั่นเกรงเกรงแล้วก็เกรงอยู่กับการเลือกตั้งจัดการในส่วนของระบบในส่วนของระดับอบต.แต่หลังเลือกตั้งแล้วเสร็จไปเมื่อวานนี้เกือบ ห้าพัน แห่งก็คงต้องถึงเวลาที่นายอนุทินชาญวีรกุลจะปล่อยของออกมาแล้วล่ะค่ะ เรียกว่านับตั้งแต่ยุบสภา สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันนี้ก็หนึ่งเดือนเต็มๆจะคอการเมืองนักวิเคราะห์การเมืองพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าภูมิใจไทยพร้อมสุดสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้และหลังการเลือกตั้งอบต.ก็จะดีเดย์หาเสียงจริงจังมากขึ้นกระแสกระสุนครบครันได้กลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลแน่ๆแต่ชัยชนะของพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยและพรรคประชาชน จะไม่มีใครชนะแบบแลนสไลด์ จะไม่มีพรรคไหนนำโดโดดเด่นจัดลำดับได้ แต่ไม่ทิ้งห่างกันมากนัก และหลายเสียงก็เชื่อว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยจะยังคงจับมือจัดตั้งรัฐบาลกันได้ หากแต่ตอนนี้มีการพูดถึงสูตรที่จะมีประชาธิปัตย์เข้ามาด้วย ซึ่งล่าสุดเพื่อไทยก็บอกเป็นบรรยากาศที่ดี หากประชาธิปัตย์ลั่นวาจาว่าไม่ติดขัดอะไร หากจะจับมือกับเพื่อไทยผ่านเงื่อนไขที่ไม่มีเทาแล้วก็ไม่มีการแตกแยก
ชัดผมว่าชัดแล้วนะครับว่าว่าเงื่อนไขของการร่วมรัฐบาลก็คือไม่มีเรื่องเทาแล้วก็ไม่มีเรื่องการสร้างความแตกแยกนะครับ
แต่ว่าไม่ปิดทางเรื่องของพรรค
ก็ต้องต้องไปถามพรรคต้องไปถามพรรคเหล่านั้นนะครับว่าเขามีปัญหานี้ไหม
ล่าสุดขอถามประเด็นการเมืองนิดนึงค่ะล่าสุดคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ปิดกั้นที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
ครับเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ หลากหลากหลายอย่างนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราได้มีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยก็ น่าจะต้องมาดูในแนวนโยบายว่าแนวนโยบายไหนที่ พอของเราเป็นหลักปุ๊บนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ ทำกับพรรคการเมืองไหนได้ถ้าเกิดเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับตรงนี้พรรคเพื่อไทยก็มีความยินดีที่จะร่วมมือกับทุกพรรคครับ
เท่าที่ดูมา พรรคไหนน่าจะไปกับเราได้บ้างครับแนวนโยบายอะ
ก็ตอนนี้ก็ หลากหลายพรรคนะครับก็มีแนวนโยบายออกมาก็หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาพี่น้อง เรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มีความจำเป็นต้องทำนะครับก็หลากหลายพรรคนะครับก็ คิดว่าทุกพรรคนะครับมีมีแนวทางนโยบายเรื่องนี้นะครับแล้วก็นโยบายอย่างที่สองเนี่ยต้องผลักดันในเรื่องเกี่ยวกับ เอนจินใหม่เครื่องยนต์ใหม่นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องผลักดันเรื่องเครื่องยนต์ใหม่นะครับก็ อยากที่จะสนับสนุนพรรคที่ มีแนวคิดหลักการแล้วก็คล้ายๆกันนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้ก็มีความจำเป็นมากนะครับครับ
ในขณะที่สามพรรคการเมืองกลายเป็นสูตรจัดตั้งรัฐบาลเพื่อ